ค่ะพี่กอล์ฟรายงานความคืบหน้า BDM ประจำสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้เนื่องจากว่าเรามีการประชุมก็ในหลายๆเรื่องได้ทำการอัปเดตไปในที่ประชุมแล้วก็จะเป็นการทวนให้ทราบแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องที่จะ report ก็คือมีเรื่องของ ตัว Gift Voucher ที่แจกไปนะคะ ก็จะเป็นยอดตามตาราง ที่โชว์อยู่ณขณะนี้นะคะ อันนี้คือของเดือนมกราคมนะคะ ยอดเบิก 13,000 นะคะ เดือนกุมภา ยอดเบิก อยู่ที่ 23,000 แต่จ่ายจริงที่ 12,000 นะคะ เดือนมีนาคม มียอด เรือแกนเพร์ลนะคะ เข้ามาที่ 28 ที่นั่งนะคะ คิดเป็นมูลค่าที่ 21,000 บาทนะคะ ค่ะสำหรับ ในส่วนของการรับ Q Go Day นะคะ ก็จะมีการ ทำเป็นใบรับนะคะ ที่ได้โชว์ไปก็คือหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ว่าหน่วยงานที่ส่งก็คือเป็นทาง BDM นะคะ รับเอกสารเป็นใครได้รับรางวัลอะไร จากการสั่งซื้อยอดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับในส่วนด้านล่างก็จะเป็นการซีล็อกตัว voucher ติดไปด้วยนะคะ ค่ะก็ซึ่งในส่วนของตัว Q Go Day ก็มีการทำสรุปไว้ให้เห็นภาพชัดๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงไฟล์นี้เดี๋ยวมิ้นจะแนบไปด้วยนะคะใน report ฉบับนี้นะคะ ก็จะสรุปให้เห็นเลยว่า ในเดือนมกรามันมียอดขายมาเท่าไหร่กุมภาเท่าไหร่มีนาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยอดขายที่มีมาอย่างเช่นมกรามียอดขายเข้ามาที่แจ้งรับสิทธิ์มาอยู่ที่ 700,000มีสิทธิ์ได้รับ 13,000 แต่ว่ายอดขายที่มาลงทะเบียนแล้วทำตามกติกาจริงๆคือที่ 500,000 เบิกไป 9,000 ก็คิดเป็นค่าเฉลี่ยจาก ยอดขายคือเราจ่ายไปที่ 1% กว่าๆจากยอดขายค่ะอันนี้ก็เป็นตารางที่มิ้นลองสรุปคร่าวๆให้ได้เห็นภาพนะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของ โปรโมชั่นของ Q Go Day ในรอบพฤษภาและมิถุนายนนะคะก็หลังจากที่ได้ประชุมไปแล้วตอนนี้มินก็แจ้งไปยัง Marketing ทุกท่านแล้วนะคะประกาศไปแล้วว่าจะ สิทธิพิเศษเป็น Sizzler นะคะมูลค่า 1,000 บาทนะคะ สำหรับกติกาเงื่อนไขก็คือว่าลูกค้าที่มียอดสั่งซื้อทุกๆ 80,000 บาทขึ้นไปนะคะแต่สูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ ค่ะอันนี้ก็ได้ทำการประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็มีฝากอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะพอดีว่าเห็นทางพี่ไก่ มาตามถามถึงเรื่องการทำบุญ ของออฟฟิศเรานะคะก็ อันนี้มิ้นก็ฝากพี่ก๊อฟช่วยดูหน่อยนะคะว่าเรายังจะ ทำอยู่ไหมหรือจะทำเมื่อไหร่ค่ะก็จะเป็นกำหนดการคร่าวๆที่มิ้นได้ทำเตรียมไว้ให้แล้ว นะคะ ก็เป็นการนิมนต์พระสงฆ์มานะคะมาทำบุญประพรมน้ำมนต์นะคะมีฟังธรรมนิดหน่อย นะคะก็อันนี้ถ้าเกิดจะมีการทำต่อก็อยากจะทราบบัตเจตในเบื้องต้นนะคะที่ทางเรามีงบประมาณเท่าไหร่อะค่ะ ค่ะยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ